สวัสดีค่ะ มุกวรพงษ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ช่องคุณครูสุวรรณศรีแมวเหมียวสวัสดีครับ
มานั่งเขาเมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
รอฝน
เอารอฝน
รอฝนเศร้า
<laughs> โอ้รอฝนเศร้า <laughs> มาจากไหนคือฝนตกห่ำแท้
บ้านน้ำคุณครูสุวรรณศรีแมวเหมียวนี่แหละเอาฝนมานำเลย
มาแต่เมืองสกลค่ะมาไกลมาฟวงก็เอาฝนผ่ามานำติ
โอ้ย
เบิดปีที่ศาสตร์บ่ตกติ
บ่ตกบ่ตก
ค่ะเป็นจังไดล่ะบาดนี้
ตั้ง
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงแล้ว
ไปบ่ได้ เออเออเอาเป็นไงไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงคือกันกับหมอลำนี่บ่
คือกันนั่นแหละ แยก
ฮะเป็นจังไดนะ
ที่แยกแยกกับแยกแยกบ่ได้
ฮะ
แยกค่ายแยกย้ายกับแยกย้ายบ่ได้
ไม่อยากที่แยกบ่ได้
มันแยกบ่ได้ฝนตกเลย
มัน ฝนบ่ตกไปก็บ่ได้ติสิไปข้างหน้าก็ไปบ่ได้บ่สิถอยหลังก็ไปบ่ได้คือกัน
เดินหน้า เดินหน้าก็เดินหน้าก็บ่ได้ถอยหลังก็บ่ได้
เอาอยู่หม้องเก่านี่ล่ะติ
ต้องอยู่ใต้ตึกใต้ตึกอยู่แหละมันเก่าอยู่แหละ
อยู่หม้องเก่านี่ติเอาว่าจั่งใดล่ะมีข่าวหยังแหน่ล่ะที่กำลังอันอยู่ในกระแส
คราวนี้กระแสกับที่หาในโซเชียลกำลังปั่นป่วนกันอยู่ตอนนี้
ปั่นป่วนเรื่อง
เรื่องที่ว่ามารับย้ายค่ายนี่แหละ
ใหญ่ขายเนาะ
ย้ายค่าย
เป็นจั่งใดล่ะ
ย้ายค่ายก็ อันนี้โลกโซเชียลเนาะ
ในโลกโซเชียล
มันก็มีแต่ตั้ง
ต้องแยกแยะต้องแยกแยะ
แยกแยก
ทุกอย่างก็ต้องล้วนมีที่มาที่มาที่ไปเหตุและผล บางที่ก็บ่สมเหตุสมผลก็อาจจะรับบ่ได้ในช่วงนี้
เป็น คือ การที่จะอยู่ในเส้นทางสายนี้ก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องมีความจริงเนาะ
อืม
ความจริงกับความ ไอ้ซื่อตรงต่อกันนี่แหละเนาะ
ค่ะ
ซื่อตรงกับ FC ซื่อตรงกับ ทั้งสังกัดเก่าสังกัดใหม่ก็ว่าไปแหละเนาะ ไม่อยากให้มีแบบ รับล่วงพลางเนาะรับล่วงพลาง
บอกง่ายๆว่าคันมันเว้าถึงความรู้สึกเนาะเฮาก็เฒ่าแล้วว่าซั่นเนาะ
แมนแมนแมน
เอาเฒ่าแล้วเนาะ
ก็คือ นิดหน่อยมากบอกว่าเนี่ยสิว่าต้มสิว่าตัวสิว่า เห็นเฮาเป็นอย่างนี้มันก็บ่แม่นเพราะว่า ความฮักแพงนี่เกิดจากผู้ใหญ่แล้วก็คนที่มีกำลังในการจะสนับสนุนหมอลำได้ก็คือคนที่วุฒิภาวะพอสมควรแล้วแล้วก็มีงานทำมีรายได้แล้วก็มีเงินมีทองน่ะ
เออ แม่นค่ะ อยากให้เว้าตรงๆชัดเจนถึงแม้ว่าสิมันบ่แม่นเป็นความบังเอิญนั่นนี่มันก็บังเอิญเกินไปบ่
เอา แม่นเลย มันเป็น มี การเว้าการจาวิธีการเว้ามันก็มีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
บ่ไม่ให้ช้ำน้ำให้ขุ่น
ค่ะ
อย่ากลัวที่จะพูดความจริง
แต่
อย่ากลัว
เฮาผู้เป็น FC นี่เฮาสัมผัสได้ว่ามัน
พันได้
เข้าใจอยู่ว่ามีเหตุมีผลเนาะแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าเฮาฟังแล้วมันรู้สึกบ่สมเหตุสมผลบ่หรือจั่งใด
นี่ทุกคนนั่นล่ะ มันบ่เหมาะสมมันไม่รู้สึกมันบ่เหมาะสม
เออมันบ่เหมาะสมที่มันเร็วเกินไป
มันเวลามันบ่ได้
เฮาปรับใจบ่ทัน
มันเวลาบ่ได้มันบางคือ มันเป็นสิ่งที่ว่ามีวิธีที่ทำได้เยอะแยะ ไอ้ต้องโทษคุณซื้อคนใดเป็นคุณซื้อกับคนนั้นล่ะ
อืม
ซื้อบ่ดี
คุณซื่อบ่ดีเนาะ
แม่น
คะแนน คล้ายๆคะแนนบ่คุณซื่อ
นั่นล่ะคือที่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีที่มาที่ไปนั่นล่ะ
อืม
คุณซื้อเพิ่น วางแผนขาดการบ่ดี มองเห็นแต่ข้างหน้าบ่ได้เหลียวมองย้อนหลังเนี่ย
อืม
ว่าทิ่มไผไว้ได้ข้างหลัง คือไปข้างหน้าอย่างเดียว ไปเดี๋ยว
อืม
ว่าได้เบื้องข้างหลังเนี่ยนะว่า
ค่ะ
เอาจังหน่อยกับวิถาน FC ที่สนับสนุนอยู่ นี่เจ้าที่ไปหาใหม่สิ
ค่ะ
ไปหากินปลาบ้างใหม่ก็ได้อยู่แต่ว่า
ค่ะ
FC เขาติดตามไปบ่ล่ะ
มองไม่สิหมานหรือบ่หมานก็
ความจงความมันหักความแพงนี่มันก็
ก็
เขาหักได้เขาก็เลิกเขาหักได้ก็ได้เห็นเลย
เพราะศิลปินก็มีมาเรื่อยๆแม่นบ่ล่ะ
มีมาเรื่อยๆมันมีทางเลือกมีให้เบิ่งมีโอกาสที่บ่แม่นว่า ขาดเข้าเราเขาบ่ไหวเขาบ่ได้บ่แม่น
อืม
FC ก็มีหัวใจ
FC ก็มีหัวใจเนาะแมนค่ะเฮากับวางซั่นล่ะคือ
ใช่
ถามว่าไปได้บ่ไปได้เนาะแต่ว่าเฮาอยากให้คำเว้าคำจาที่
โดยเฉพาะพ่อแม่ ไปได้ ชัดเจนชัดเจน
ให้มันดูฟังแล้วก็คือสบายใจแน่เนาะตะกี้เฮาก็เห็นใจเพิ่นแม่นบ่เห็นใจเพิ่นว่าเพิ่นไปเพราะเหตุผลปัจจัยหยังแน่ปัญหาไปมาแล้ว
ทุกคนล้วนมีเหตุผลน่ะล่ะมีเหตุผลน่ะล่ะเข้าใจอยู่แต่ว่า
มันเร็ว ค่ะ
มีวิธีกรรมวิธีของมันมันก็ต้องมันต้องเนียนกว่านี้มันต้องให้แบบ มันให้มันแบบ ว่าให้มีกระทบฝ่ายนั้นฝ่ายนี้อยู่สินะ
อืม
อันนี้ไปมาระวังไข่ระวังผู้ใหญ่สองฝ่ายเขาก็สิพิกันย่อนเลย พิกันย่อนให้กันย่อนเลยจะเข้าสู่ดีๆกันนะ
อืม อืม
แม่นบอก
ค่ะ
เมื่อกลายเป็นว่าน้ำพึ่งหยดเดียวไง
อ่า
นั่นแหละ เขาก็ละเขาได้ถ้าจะเป็น FC ทั้งสองฝั่งทั้งสองฝ่ายเขาเห็นเหตุการณ์แล้วเขาเบิ่งแล้วมันก็ เมื่อไหร่มีเหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้นเลยนะ มันมีที่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้เยอะแยะจะมาทำกันเลือกจะทำแบบนี้ไง
อืม
เลือกที่จะเผชิญกับปัญหา เกินไป
จริงๆเขาว่าบ่อยากบอกถึงประเด็นนี้หรอกแต่เขาอยากฝากให้เป็นแนวคิดข้อคิดกับศิลปินเนาะ
ว่า มันมีวิธีเยอะแยะที่จะทำ
ศิลปินที่เพิ่นคิดแบบนี้อยู่แบบนี้นะคะเขาอยากให้ใส่คำตอบบ่เนาะหรือเหตุการณ์หรือปัจจัยที่จะมาใส่เป็น ข้
Case study บอก case study
อคิดเห็นนะคะ ให้รอบคอบกว่านี้เนาะว่าง่ายๆเพื่ออย่างว่าเพื่อรักษาน้ำใจของ
แอน
FC นำ นะคะถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งที่ว่าการที่จะลงจากวงแม่นบ่การจะลงจากวงหรือจากอย่างนี้
มัน บ่แม่นว่าลงบ่ได้ลงได้แต่ว่าให้
มันค่ะ
มันเนียนกว่านี้
ให้มีเหตุผลที่ฟังแล้วสบายใจนำเนาะแล้วก็เห็นใจจังซี่นะคะแต่ตอนที่แรกเขาก็เห็นใจได้มุงเห็นใจ
เห็นใจเข้าใจเพราะเรารู้อยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นพอเราพอจะเข้าใจอยู่แต่ว่า
ค่ะ
มันก็มีวิธีอย่างที่ว่ารู้หมดนั่นแหละแต่ว่า
คันบอกในฐานะ FC ก็ปรับใจบ่ทัน ปรับใจจะปรับความรู้สึกบ่ทันเนาะบอกง่ายๆ
ใช่ใช่เพราะเราติดตามตั้งแต่วันแรกๆที่เข้ามาแม้กระทั่ง
มัน ค่ะ เขาอยากบอกให้ฟังเลยว่าเขาเห็นน้อง
story เรื่องราวเนาะ
น้องนี่ขึ้นเวทีมือแรกก็เป็นมือที่ครูแม่เหมียวไปเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครั้งแรก
เห็น
แล้วมุกวรพงษ์ก็คือไปเบิ่งหมอลำครั้งแรกคือกันนั่นล่ะถึงแม้จะเป็น FC มาโดนมานานแม่นบ่ล่ะก็
เป็นไปดูสาวน้อยครั้งแรก
ไปดูสาวน้อยครั้งแรก
หมอลำคนอื่นก็อาจจะเคยดูอยู่แต่ว่าสาวน้อยไปดูครั้งแรก
ค่ะ ไปเบิ่งครั้งแรกก็เห็นน้องมื้อนั้น
เจอน้องอะไรเจอน้อง
เจอน้องใส่ชุดสีแดงยังจำได้เลยว่าขึ้นเวทีมื้อนั้น
จำได้จำได้
ฮ้องเพลงหยังก็
หลงมนต์คนสีซอ
หลงมนต์คนสีซอก็เป็นจังไดล่ะบัดนี้ฮ้องไปก็
ร้องไปกับ
บ่รอดซ้ำ
บ่เคยขึ้นเวทีใหญ่
อืม
จำทำนองจำคีย์บ่ได้เข้าช่องเพลงบ่ถือ
นั่นล่ะ
ขึ้นไปแล้วก็คือแล้วให้ดนตรีเล่นอย่างเดียว
อืมคือร้องบ่ได้เลยมื้อนั้น
เราบ่ได้เลยจะกลับเข้ามาที่เขามาช่วงไหนไปคนบ่มีประสบการณ์เนาะ
อืม ค่ะ
อันนี้คือประสบการณ์ที่น้องต้องเรียนรู้ครั้งแรกอันนี้ก็ไม่มีใครโทษน้องเลยนะ
อืม อืม
เข้าใจอยู่ว่าเป็นครั้งแรกที่ขึ้นเวทีใหญ่
ค่ะ
น้องอาจจะเก่งจากเวทีอื่นที่เป็นเวทีแบบประกวดโน่นนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะประกวดค่ะ
แล้วก็รับเชิญที่เป็นพวกงานเลี้ยงต่างๆเนาะอาจจะเก่งอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในบนเวทีใหญ่เนี่ย เราไปสัมผัสมาแล้วว่าเครื่องเสียงกับดนตรีเนี่ยมันจะอื้ออึงอื้ออึง
แต่เวลาผ่านไปเกือบปีน้องก็เก่งขึ้นอยู่ดอกเนาะค่ะพัฒนาขึ้นเนาะก็ถือว่ามีฐาน
ก็พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น
FC ที่
พอสมควรพอสมควร
อ่า อ่าหนาแน่นพอสมควรนะคะหนาแน่นพอสมควรเหมือนถ้าน้อง
ก็ก่อเหตุก่อกำเนิดปลาลูกคอกขึ้นมานั่นแหละ
ค่ะก็มีปลาลูกคอกในทีมงานเอาไปมาปลาลูกคอกก็ได้เป็นปลาคอใหญ่
ใช่ ร่อยหลอลงไปพอคือตอนปลาลูกคอกมันก็ยังเป็นกลุ่มเป็นก้อนพอโตอีกหน่อยเป็นปลาคอ
อ่า
เมื่อกับพยายามออกไปหากินนั่นนี่ไปก็เริ่มแยกแยกกันไปตามวิถีของ
เริ่มแยกใหญ่
การเรื่องของการทำมาหากินนั่นแหละเข้าใจอยู่
ค่ะค่ะ
ว่าดิจะยุ่งเป็นกุ้งเป็นก้อนว่าได้แล้วแย่แล้วมันก็ต้องแยกย้ายกันไปทำมาหากิน
อืม
สามารถหาอาหารให้ตัวเองได้แล้วไม่ต้องรอให้
อันนี้ก็บ่ได้ว่าเนาะเฮาบ่ได้มาตอกย้ำซ้ำเติมแต่เว้าในฐานะเป็น FC ว่า
ใช่ใช่
เป็น FC ว่าเฮา
FC
เป็น FC ก็มีหัวใจคือหมู่วรพงษ์ว่าบ่
FC ก็มีหัวใจ
<laughs> ฝากยังไว้อยู่บ่ตอนท้ายนี้
ก็ฝากว่าให้ศิลปินเนาะที่อยู่ในค่ายนะค่ายนี้และค่ายนั้นก็ได้ ก่อนจะทำอย่างคิดอย่างไรคิดให้รอบด้าน
อืม
ไม่คิดแค่ด้านเดียว
เหมือนบอสโจเพิ่นบอกว่า
มีผลกระทบอะไรมั่งคิดให้รอบด้านแล้วก็
ค่ะ
ให้รักษาน้ำใจ
อืม
ของกันและกัน
อืมเหมือนบอสโจเพิ่นว่าหยังก็
รักษาน้ำใจ
บ่ได้เฮ็ดสัญญากันก็จริงแต่ว่าสัญญาใจต่อกัน
สัญญาใจ แล้วก็ดูแลอยู่กันอยู่มองอยู่ไม่ได้ให้คลาดสายตาของน้องสันเนาะ
ดูเลย มอง ค่ะ
นั่นแหละ
เอาเนาะอันนี้บ่ได้ให้ทัวร์ลงเฮาเนาะเพียงแค่แสดงความคิดเห็นในฐานะเป็น FC
คิดถึง FC FC
ค่ะเป็นฐานะ FC ก็ว่าเฮาก็มีหัวใจคือกันเฮ็ดหยังก็ให้คิดได้หลายคิดให้รอบคอบเนาะ
FC ก็มีหัวใจ ครับครับ
เอาครูแม่เหมียวก็ขออนุญาตล่ำลาพ่อแม่ไปในความรู้สึกความคิดเห็นไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ